ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า นะครับ ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชน นะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า นะครับ ที่เราจะมาไลฟ์สดมองภาพรวมตลาดเป็นยังไง เราจะมาดูว่าวันนี้ดัชนีปรับฐานแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ แล้วเดี๋ยวคุยกันเรื่อง เรื่อง กลุ่มแบงค์นิดนึงนะครับ กลุ่มแบงค์นิดนึง นะครับ ที่หนังสือพิมพ์พาดหัวน่าตกใจจริงๆแล้ว โอเคนะครับ ท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ แฟนเพจของเรานะครับ <coughs> ของโดยตรงเลยนะครับ ของบริษัท หลักทรัพย์ AIRA จำกัดมหาชนนะครับ โดยตรงเราจะตอบคำถามให้ ทุกท่านนะครับ แล้วก็มาดูภาพรวม แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยถึงลูกรักด้วยรอบนี้ คึกสุดๆ นะครับ เรามาดูภาพรวม นะครับ ดัชนีวันนี้ลงไปถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่ จุด ทางเทคนิคนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นเหตุผลหลักๆเลยก็ กังวล นะครับ ซึ่งก็ขัดกันนะ ขัดกันกับยอดซื้อของฝรั่ง ฝรั่งว่ายอดซื้อเมื่อวานตั้ง สามพัน กว่าล้าน แต่ประเด็นก็คือค่าเงินบาทไปแล้วนะครับ ไปจริงๆนะครับ เพราะว่า มีการ น่าจะเป็นการ เมื่อเปรียบเทียบเศรษฐกิจต่อเศรษฐกิจนะครับ ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐก็ฟื้นตัวแล้ว ของเราเองยังไม่ฟื้นเนี่ย เป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วที่ค่าเงินบาทจะต้องอ่อนค่าลง ก็ต้องยอมรับตอนแรกนึกจะมีเงินไหลเข้ามา ก็คงเฉียดเฉียด สามสี่แปดศูนย์เหลือสามสิบสี่บาทก็คงได้เห็น นะครับ แต่ประเด็นก็คือหุ้นเราไม่ได้ลงเยอะ นะครับ เนื่องจาก เนื่องจากเรามาดู อันที่หนึ่งภาคแบงก์ภาคธนาคารมีข่าวดี เยอะนะครับ ที่เราคุยกันมาโดยตลอดในอดีตนะครับ ข่าวดีของภาคแบงก์เข้ามานะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องก็เป็นผลดีกับ กลุ่มโรงกลั่น แล้วก็ค่าราคากลั่นเองก็ขึ้นมาเกือบเกือบหกเหรียญแล้วนะครับ ก็เลยทำให้กลุ่ม โอ้ น้ำมันเริ่มจะปรับฐาน เพราะนั้น น่าสนใจปูนใหญ่นะ ถ้าอย่างนั้นปูนใหญ่ ก็จะไม่ชอบราคาน้ำมันลง นะครับ ตรงนี้ก็ลงมาอยู่แนวรับพอดี ราคาน้ำมันมีสัญญาณปรับฐานอยู่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าทิศทางมันเป็นขาขึ้นเยอะนะครับ ก็ อย่าดูดัชนีเยอะสรุป ดู ดูเป็นหุ้นรายตัวดีกว่า นะครับในส่วนของภาคธนาคารนะครับแต่มีหนังสือพิมพ์บางราย บางเจ้านะครับออกมาพูดนะครับว่าโอเคแบงก์ป่วนเพราะมันจะมีการ โอนหนี้เอ่อ เอ็น พี แอล คือปกติเนี่ย ถ้าเป็นหนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่โดยปกติแล้ว เอ็น พี แอล เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาให้รวม รวม รวมรวมเข้าด้วยกันสมมุติเราเป็นหนี้ผ่อนบ้านกับบัตรเครดิตก็ให้จับมารวมเป็นก้อนเดียวกันนะครับไม่ต้องคิดดอกเบี้ย นะครับ แต่ว่าจะมีสั่งให้เอาของแบงก์อื่นมารวมด้วย นะครับซึ่ง หนังสือพิมพ์ไปพาดหัวสักน่า ตกใจนะครับว่าว่าว่ามัน เอ่อ ว่าประมาณว่ามันเอ่อ วุ่นวายแบงก์วุ่นวายจริงๆแล้วเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มแบงก์นะครับ นะครับที่การมารวมหนี้กันเพราะทำให้การบริหาร เอ็น พี แอล ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนิดนึงนะครับ รีบๆตอบนิดนึงนะครับ คุณพรทิพย์ ครับสวัสดีครับ นะครับต้าน ไทยพาณิชย์กับปตท.อืม แนวรับ ไม่ค่อยชัดเจนละไทยพาณิชย์ ย่อแรงไปแล้วนอ ยังไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันขึ้นไม่ไม่ปกติปตท.ก็ ประมาณสามสิบเก้าบาท สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ สวัสดีครับคุณน้อย สบายดีนะครับ ไอ อาร์ พี ซี ลูกรักนะครับ เพิ่งมาเองนะครับ เพิ่งจะมา อ้าววันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว อืม จะต้องดูว่าปิดไม่ควรปิดโลนะครับ ควรจะเด้งขึ้นไป วันนี้วอลุ่มเยอะด้วยมีหางนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องดู ขายไปก่อนเลยอ่ะสี่ สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งสี่หนึ่งแปดนะครับ ย่อแรงไป ปูนใหญ่ก็รับได้เลยนะครับตรงนี้เพราะว่าราคาน้ำมันเริ่มมีสัญญาณปรับฐานนะครับ เจมาร์ทน้องเมย์ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนั่งดูอาการแล้ว บายจบ เจ เอ็ม ที จบเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้ คำถามน้อยนะครับ โอเคแล้วไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ